นี่ครับตอนนี้ก็อยู่กับสันติปากพนังนะครับ ช่อง YouTube สันติปากพนัง ก็อยู่ที่ขนมหวาน 5 บาทนะครับ เมื่อกี้ก็ นักท่องเที่ยวนะครับ มาชิมขนม 5 บาทกันนี่ครับบรรยากาศ ที่ปากพนังนะครับ ตรงนี้ก็เป็นถนนพาณิชย์สัมพันธ์นะครับ นี่ครับบรรยากาศอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็ ครับเป็นนักท่องเที่ยวใช่ไหมครับ อันนี้เรามาเที่ยวตรุษจีนหรือว่ามาเที่ยวยังไงครับปีนี้
มาเฉย
อ๋อ อ๋อมาเที่ยวธรรมดา แล้วก็มาที่ร้านขนมหวาน5 บาท อ๋อเคยมากินครั้งแรกไหมครับ อ๋ออันนี้กินกันเสร็จแล้วยัง เป็นไงบ้างครับ สองถ้วย อ๋อนี่ครับ สามถ้วยสวยงามทุกคนครับ อันนี้มีขนมอะไรบ้างครับขอดูหน่อย อ๋อบดกงยังก็เรียก อันนี้เต้าส่วน
นี่ก็อร่อยอะไรเนี่ยอันนี้สาคู
สาคูครับ
อันนี้คืออะไรอันนี้ถั่วเขียว
โอ้ถั่วเขียว
โอเค
กินเมนูอะไรกันบ้างครับเมื่อกี้ อ๋อหมดเลย โอ้นี่ครับนึกว่าคณะทัวร์มาจากไหน จากกรุงเทพหมดเลย โอเคครับก็
8 นาทีเหรอ8 นาทีเปล่าถ่ายลุงเยอะๆสิ
ก็ยินดีต้อนรับสู่ปากพนังนะครับ โอเคขอบคุณมากครับ นี่ครับ ร้าน ขนม 5 บาทนะครับ ก็เริ่มต้นที่ 5 บาท คือใครจะเอาถุง 10 บาทก็ได้แล้วแต่นะครับนี่ครับ อยู่ตรงซอยพาณิชย์สัมพันธ์ 15 นะครับ ก็แวะเวียนมาได้ ขายทุกวันไหม ทุกวัน นี่ครับ ประมาณช่วงบ่ายๆนะครับบ่าย 2บ่าย 3ไปถึงตอนเย็น โอเคครับไปดูบรรยากาศแค่นี้ก่อนครับ